ไปไหนครับท่านประธาน
ไปคุณ ใส่บ่วงไปใส่บ่วง
ใส่บ่วงเหรอ
อืม
ขอดูอุปกรณ์ท่านประธานหน่อยครับ โอ้
ใส่บ่วง
ขี่รถ วี ไอ พี เดี๋ยวไปใส่บ่วง เอามามือนี่ ทีมงาน เซียนพอกะเทิน ออกไม้ใส่บ่วงคือเก่าแล้วครับมือนี้ รอชมผลงานครับ สิมันหรือบ่มัน ท่านฟรีลุยเองมือนี้ รับรองว่าบ่พลาด
นิดหน่อย
เอามาเบิ่งมือนี่ท่านพี่เป็นไงโชว์ดู รอบแรกเฮา มักเตี้ยมมักเตี้ยม
ไม่รู้
โอ้ลายตัวลายจนจำบ่ได้เต็มทุกย้อยฮะ มาทานมือนี่ มาแหวอยู่แล้วครับทีมงานนี่
เดี๋ยวเรื่องที่เขา
เออกินข้าวนอนทงคือเอาละมือนี่ ใส่บ่วงหนู กำจัดวัชพืชศัตรูพืชออกจากหน้าเขา
สามสิบแต้มครับมื้อนี้
ก่อนเฮ็ดเขาหน้าปัง
รอบแรกสามสิบ
รอบแรกรอบแรก กินแต่ตัวใหญ่มันเบิดไรเหลือแต่ตัวน้อย
ครับมีตัวอวบคนนี้
ๆอู้
แท้อวบขาวเนียนๆทาน
ขัวขัวเด็กแท้มื้อนี้ ในพันพี่
นี่อะไร
ไม่ยังหรือไม่หรอ
สอง
ยังได้พันยงมื้อนี้ผลงาน
ฮะลม
ก็
ดำปืดเถอะวะ
บ่ปานใดครับพอได้นี่ละ
เดี๋ยวแรง
เดี๋ยวแรงครับอืม
บ่ปานใดเด้อเนาะ
บ่ปานใดบ่ปานใด
บ่พอได้บัดนี้รู้จัก
กำจัดมันออกเนาะพ่อได้เฮ็ดข้าวหน้าปังเนาะ
ว่าอันนี้
ยังไม่กินข้าวหน้าปังเนาะ
ได้บัดนี้
รอบแรกรอบแรก
คุณ
พอได้กินแรงรอบแรก
รอบแรกก็บ่หลายปานใดดอก
อืม
พ่อได้อยากได้กิน
ครับผม
มีสองอย่างเด้อ
อยู่ทงหน้า
ไปย่ำเขา
บรรยากาศทงหน้า ย่ำมันขึ้น
บ่ขึ้นมาฮอดเกี่ยวว่า
เอาบ่ต้องพาเอาเอาเสียบปากเสียบมันเลย
เออพี่พี่พี่
ปิ้งเลย
กลางทุ่งก็คัก
กูเจ็บให้
เราด่ามันดึง
เตรียมเครื่อง
ตำเคียงขวหนูตัวบัดเลย
ดึงใส่ดำออกไหม
เดี๋ยวเอาเราขวเด็กของแท้
อันนี้อันนี้ขันบ่พาวะ
ปิ้งเลยบ่ได้กิน
นี่ติดกินมันยัง
ตำเคียง ขวหนูกี้หนัง
ได้ หอยเสียบติดคนลูกไก่
สุดเท่านั้นเหรอวะ
ปิ้งเลยอย่าไปร่น
อย่าไปล่นอย่าไปล่นซุ่มหลอกแล้วอย่าไป นั่นห้ามบ่ไปกิน
หนังมันจะนั่น เดินเนี่ยมันจีนั่นปิ้งเลย
มา เสียให้ที่ที่ทาง
เออเดี๋ยว ไปตวงดีไปตวง
ใส่หยังนี่ เนื้อมันใส่หยัง
ใส่ถุงยาง
ไม่ ใส่เฮ็ดหยัง
อันนี้เดี๋ยวนี้เอายังไงนี่
มันจะแตก
เนี่ยโอ้
โอ้ยเต็มเนื้อใส่ถุง
เจ็บหน่อยเจ็บ นี่เจ็บ
เจ็ดหน่อยอะไร
แตกในมายากเลย
นี่ไปยังมาเนี่ย เอายังนี่
สากก็ใหญ่เนาะแต่ว่าโคกคือน้อยแท้
ตากใหญ่ใหญ่
โอ้
สากใหญ่แต่ว่าโคกน้อย ตำซุมนี้ก็ใส่ถุงเว้ย
เอาหอมมัน
นี่ความไหม
บอกอีกผมมันกี่สัน
บ่
สากบ่สมคก
มันมันบ่เป็นหินกับหินเนาะ
ตากไอ้ใหญ่ดิ
เอาไหมตอกเอาถุงนั่นคือแม่ถุงผักเลยห้องห้องโคกไปไหม
สากบ่สมคก
เนี่ย
เอาบ่
ถุงไหมถุงถุงผักถุงหูหิวไหม
นี่พ่อพ่อ
นี่นี่ถุงยังงี้นี่ นี่เออ ว่าคว้างโคกไปตัวท่านฟงว่าก็ได้เก็บไปขึ้นตัว
เอาแม่ กินไปว่า
ยังข้าวเผา
อืมเขาเลยจิ
ของหวานของหวาน
บ่ทันปานใด
อืม
กินเขาแล้วกัน เสียงไว้ไงโอ้โหบ่อย
นู่น
ไล่ไปกระเด้
น้ำมากินบ่
พวกพวง
ที่แรกว่า
เราแซ่บ
คันกินไป ขาวๆมันจะมีคนมาเห็นเด้อ
รออะไร ไปแปลมันละ
เอาจังหน่อย
นี่คือหมอนโตละ
เผามันดำๆมันก็เลยคน
โอ้บ่าวเข็มหนูขึ้น อ้วน
รั่วคนนี้
หนูเบิดโอ้คักมาเนี่ยแท้
เออการหนู
ไปหัวโปโอ้ย
เนี่ยตกน้ำเฟี้ยงมันจังหน่อย
อะไร มือสองมัน
เอาน้ำห่างอยู่ในมึง
ครับหางเด้อยี่สิบ
ตัววะ ยี่สิบอ๋อเนี่ยฉันเนี่ยกันยี่สิบเลยเนี่ย
ว่าบ่อันเฮียน้ำเฟี้ยงไหม
อืม
นี่เป็นมายามบ่วงได้หน่อยก็มูตี
เฮ้ย
ได้ไปขั้วได้หลายก็มู
เสียหน่อยซุ่มมันแล้วที่เอาไป
ไอ้ล่ะแต่คันเห็นหางนำกันน่ะเนาะ
ไป
เห็นได้เฮ็ดเจม
โอ้มันนี่
ทันบ่
มาทานทานอยู่ครับ
อืม
พอเราแรงพอเราแรง
ถุงไว้จะถอดเครื่องขาเนี่ยที่ถุงไข่
นี่ใส่หนูเมีย รักรักเมียคนมาพอ
อืม
สต็อกไว้ปีใหม่เด้อหาสต็อกไว้ปีใหม่
ทันดีว่ะ
ทานทานทาน
บรรยากาศหล่น พวกนั้นก็แม่นปิ้งหนูเด่น
หนูใหญ่หนูใหญ่ใช่แค่ยังตัวใหญ่
อันนี้ที่เป็นโบราณจังน้อยปิงโอโห นะครับ ลกคนอยู่
เอาแล้ว เอาไปไกลไงได้หรอช่องมัน
ของแซ่บ ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักครับ
ตัวเหลือง
ยังเห็นนั่น
ว่าเครื่องสมัยนี้อยู่ ญี่ปุ่นว่า
อืมเขียนบ่ เฮ้ยก็มีจิต
ไฟไฟนี่มี ที่ไฟสนามอยู่
บ่ได้ทราบเนาะ เอา
มันไปฮอดใส่อยู่
ตากแดดไปข้างเฮียนลืมไฟสปอร์ตเลย
ด้วย
โอ้คักคักคัก
มันยังหรอเห็น
อ่านี่มันนี่ นี่นะครับ ว่าเฮาไปไสถามเฮาไปหากิน อยู่ต่างที่ต่างถิ่นเฮาต้องให้เพิ่นกินน้ำเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายาย มันเป็น
โอ้เจ้าบังคำเฮียเรียน
อืมมันเป็นวิธีของอีสานของเฮาเนี่ยนะครับ ยังไงครับครับ เด้อกินกันปู่ย่าตายายเรื่องที่เจ้าทาง ร้านหาหนูเด้อ
ที่บอกไปรู้ใส่ดิ ไอ้จับไปไปสั่งเชือกพี่ไป
ใช่
จำไงเอ้ย
เนี่ยพอจำเพิ่นเอา
บ่ไทยหมูบ่ไทย
เอา
เอามาจิ้มมาเนี่ย
มันนี่อยากหัวแล้ว
แนวกินถวายตะปู
ต้มไก่
อยากหัว
จะได้มันมัน
ต้มไก่อบสมุนไพร
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าไปว่า
ผมมาได้เนาะ
ย่ำลงมันลงไงอยู่ที่ท่าน
โอ้ เมนูหยังนี่เชฟเจม
เขาเอิ้นขัวหนูแต่
หัวดึกบ่
แมงขัวนะครับ
มือขี่ซาเล้งมานี่ล่ะจอดตรงนี้ล่ะ
ขัวหนูดึก
น้อยวิวิถีอีสานบ้านเฮา
ครับ
มีส่ำนี้ล่ะหาอยากให้กิน
คือเก่าคือเก่า
ขามมาเที่ยวบ่ได้ได้อยู่จอดอยู่เอา
อยู่ไสก็ทำคือเท่าดอกครับ
งั้นตอนที่ไปนี่ยากตอน
นี่ล่ะอาหารตามฤดูกาลยามนี่ก็กินหนู
นี่คำนี่คำได้อยู่
มีฝนมีน้ำมากก็กินปลา
นั่นครับจะปลาจะเขียด
บ้านเฮามันก็มีแค่นี้แหละ สิบเข็มคือเก่าบาดเนี่ย
หอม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 
ยุ่งไปเอามัน
จังคัก หัวดึกอะ แล้วเขาเอิ้นว่าหาอยู่หากินอีหลี หามาก็มาเฮ็ดกิน
บรรยากาศเชียงคงเฮา เป็นยังไง
เบิ่งบรรยากาศโรงครัวเนาะ นอนกลางดินกินกลางทรายจั่งซี้เนาะคน ตามวิถีคนบ้านนอก
คนอีสานเฮา
คอกนา
พ่อแม่พระเฮ็ดเด้พระทำอยู่ยังไง
โอ้เสียงหม้อฟดไหม หัวหนู หัวหนูดึกๆคือเก่ามื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีขนาด พี่ พี่
อืม อืม
โอ้
เฮ้ย หัวเด็กว่ะคือเก่าล่ะครับ หัวหนู บายเชฟจิม
ผ่าน
เหมือนเดิม
สุดยอด
บอกก็โซ่ผ่านเลยยิ่งยิ่งยิ่ง บอกก็เดี๋ยวกินกู
เอา
อืม
พี่มึงนวดพัน
สองจักเหรอ
ออกมาไป
อืม
เป็นยังไงนี่พี่มึงนวด
เอาไปมาแรกนะ
ออกมาถึงหลับไป
ผมเดียว
ก็เปิดให้เขาอยู่ใส่อยู่เนาะ
ยังไงมึงเนี่ย รสชาติ
นี่ ครบรู้ตัวส่วน
ทานปะ
ไปส่วนพระ
โห พามพาม มากแล้ว
เฮ้ย
น่าจะได้ใส่ส่วนใหญ่จี
มาอยู่ เอามาหกอยู่ส่วน
เอาไปเกี่ยวเกี่ยวพยายามกันเลยสุด
โอ้แต่วันนี้
เป็นไงพันยุง
อร่อยดี
ที่ดีครับกเด็กได้การ
มันลำคือเก่าล่ะครับ
เนี่ยเขาเสือเขาบ่ จานกันนะชั่วจาน